กลับจากการทำภารกิจแล้วก็ไปเดินตลาดไปเดินดูซื้อของมาทำกินช่วงนี้ที่ตลาดไม่ค่อยมีของขายเยอะวันนี้ลุงโอ๊กซื้อลิ้นหมูมาลิ้นหนึ่งราคาก็ไม่กี่บาทไม่ถึงร้อยหรอกครับคนอื่นไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปทำอะไรกินได้บ้างแต่วันนี้ลุงโอ๊กจะลองทำผัดกระเพราลิ้นหมูดูลุงโอ๊กก็ไม่เคยทำนะครับและก็ไม่เคยเห็นคนอื่นทำก็อาจจะมีคนทำกินบ้างแต่ว่าลุงโอ๊กก็ไม่เคยเห็นขอบอกว่าลิ้นหมูจะมีกลิ่นคาวมากถ้าล้างลิ้นหมูจะต้องล้างด้วยเกลือเกลือจะช่วยดับกลิ่นคาวได้กับข้าวอาหารการกินลุงโอ๊กบอกทุกคลิปว่าลุงโอ๊กทำกับข้าวไม่เก่งไม่เคยรู้สูตรเรื่องกับข้าวอะไรเลยทำได้แบบไหนก็กินแบบนั้นเวลากินทีไรรสชาติมันก็จะออกมาอร่อยในรูปแบบของตัวเองทุกครั้งแต่ถ้าใครจะทำตามก็ทำได้แต่ต้องปรับปรุงเรื่องเครื่องปรุงสักหน่อยเพราะลุงโอ๊กกินเค็มความชอบของคนเรามันไม่เหมือนกันบางคนชอบเค็มบางคนชอบเผ็ดบางคนชอบเปรี้ยวก็ปรุงแต่งเอาตามความชอบของตัวเองลุงโอ๊กจะหั่นเอาเนื้อส่วนเกินที่ติดมากับลิ้นออกไว้ทอดให้แม่บ้านไปทำงานพรุ่งนี้ส่วนลิ้นล้วนๆก็จะผ่าครึ่งแล้วก็ซอยบางๆวันนี้จะใช้เสียงบรรยายเป็นส่วนมากนะครับเพราะว่าเสียงในคลิปใช้ไม่ได้อาจจะมีบางส่วนที่พอใช้เสียงในคลิปได้บ้างแต่ก็ไม่เยอะเหตุผลก็ตามที่ลุงโอ๊กเคยบอกนั่นแหละครับอุปสรรคในการทำคลิปเยอะแยะมากมายพูดเรื่องเดิมๆบ่อยๆมันก็ไม่ดีจะพยายามแก้ไขปรับปรุงการพูดในการทำคลิปโดยที่จะไม่ให้คำพูดนั้นไปกระทบกระทั่งกับความรู้สึกของคนอื่นหั่นลิ้นหมูเสร็จแล้วก็เตรียมเครื่องปรุงเตรียมอะไรให้พร้อมแล้วก็ลุยกันเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็ใส่พริกที่เตรียมไว้ผัดพริกให้สุกแล้วก็ใส่ลิ้นหมูลงไปผัดลิ้นหมูกับพริกให้เข้ากันปรุงเครื่องตามใจชอบใส่ซอสหอยซอสฝาเขียวรสดีน้ำตาลแล้วก็ผงชูรสผัดให้ทุกอย่างเข้ากันแล้วก็สุกพร้อมกันจากนั้นก็เติมน้ำไปหน่อยนึงวันนี้ลุงโอ๊กเอากระทะพันปีมาใช้อาจจะดำไปหน่อยนะครับพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบกระเพราลงไปผัดให้เข้ากันปิดไฟแล้วก็เทใส่จานได้เลยครับอาจจะไม่น่ากินไม่น่าอร่อยแต่ทำแล้วก็ต้องกินเพื่อความอยู่รอดครับบ๊ายบายปูนปูน